เหมือนกับเราซื้อของอะเราไม่เน้นปริมาณ เน้นคุณภาพ คุณหมอเหมือนกัน คุณหมอมีฝีมือ บอกคุณหมอว่าคุณหมอเอา V shape นะ V จริงๆค่ะ ชื่อแนนนะคะ อายุปีนี้ หกสิบสอง ค่ะ เดินทางมาจากสิงคโปร์ค่ะ ปัญหาก็มีถุงใต้ตาเยอะค่ะ คอหย่อนคล้อย เดี๋ยวหน้าดูโทรมดูไม่สดชื่น ไม่สดใส มันตกมันหย่อนลงมาหมดค่ะ คล้อยมาหมด ก็เลยตัดสินใจดูรีวิวดูมาสี่ที่ มาบางมดที่แรก ลูกสาวบอกว่าสำคัญคือเอาที่สะอาดปลอดภัย และเป็นธรรมชาติที่นี่แหละค่ะ ตัดสินใจถูกค่ะ ตอนแรกกะว่ามาปรึกษาค่ะพอขึ้นมาเจอคุณหมอธนันชัย คุยกับคุณหมอแค่นั้นค่ะ รู้สึกว่าอบอุ่นปลอดภัย คุณหมอบอกไม่ต้องกลัวนะ คุณหมอจะทำให้ดี คุณหมอแนะนำดีมาก คุณหมอก็บอกว่าใบหน้าหย่อนคล้อย ข้างบนหางตา ถุงใต้ตา กระป๋องแก้มเนี่ยมันหย่อนคล้อย แล้วพอดีคอมันหย่อนมากค่ะ คุณหมอบอกว่าคอด้วย ไม่งั้นหน้าจะตึง คอก็จะเหี่ยว มันไม่ balance กันค่ะ คุณหมอพูดเพราะเก่งแล้วก็ประสบการณ์นาน นี่ขนาดทำไปสี่เดือนนะคะ ไม่เจ็บค่ะ คุณหมอเขาไม่ทำจนเกินไปนะคะ เอาที่ว่าพอสวย ไม่ใช่เอาจนตึงจนหน้าไม่เหมือนเราเน้นธรรมชาติก็ออกมาอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ คุณหมอดมยาเขาก็ดีด้วยค่ะ บอกตรงว่ากลัวไม่ฝืน หมอดมยาบอกว่าไม่ต้องกลัวนะคะ คุณหมอจะยืนอยู่ตรงเนี้ยดูนะคนไข้ส่องกระจกบ่อยๆค่ะว่าอืมสวยเพื่อนๆเห็นเขาบอกว่าดูเด็กลงตั้งเยอะค่ะ ลดอายุได้เป็นสิบปีค่ะ พยาบาลที่นี่เขาน่ารักมาก อบอุ่นดี take care ดีมากค่ะ เป็นกันเองเหมือนกับไม่ใช่โรงพยาบาลนะคะ รู้สึกอืม รอบหน้าจะมาทำอีกนะคะ ใครที่อยากจะทำศัลยกรรมนะคะหนึ่งเราไม่ใช่ว่ามองที่สวยอย่างเดียว เราต้องเน้นความปลอดภัยมาก่อนที่หนึ่ง คุณหมอเขาจะทำให้พอดีกับหน้าเรา แล้วสวยทนนานค่ะ เชิญนะคะ ไม่ต้องกลัวมาที่นี่ค่ะ บางมด Bangmod Aesthetic Hospital โรงพยาบาลศัลยกรรมความงามที่ดูแลคุณด้วยหัวใจ